สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะสำหรับวิชานาฏศิลป์นะคะเรื่องที่เราจะเรียนก็คือบทบาทและหน้าที่ต่างๆนะคะในการสร้างละครสักเรื่องนึงเนี่ยจะต้องมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างมาดูกันนะคะ บทบาทและหน้าที่ของการแสดงละครเนี่ยก็คือบุคคลที่จะต้องมีหน้าที่ในการจัดการหรือว่าการดูแลนะคะซึ่งเราจะประกอบด้วยบุคคลเหล่านี้นะคะหนึ่งนะคะผู้อำนวยการ แสดงหรือว่าโปรดิวเซอร์นะคะโปรดิวเซอร์ก็คือเป็นผู้อำนวยการหลักนะคะเป็นคนกำหนดนโยบายรูปแบบ นะคะว่าเราจะแสดงอะไรเราจะทำอะไรนะคะแล้วก็มีหน้าที่จัดสรรหน้าที่นะคะดูแลเรื่องงบประมาณเป็นคนตัดสินใจเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะก็คือเป็นคนแบบ หาเงินนั่นแหละมาสมมติว่าครูปุ้นจะสร้างสมมติครูปุ้นเป็นโปรดิวเซอร์จะสร้างละครเรื่องโรงเรียนเมลี่ที่รักอย่างเงี้ยนะคะครูก็ต้องรู้แล้วว่าครูจะหางบประมาณได้จากไหน นะคะจะทำอะไรบ้างจะใช้ใครเป็นคนแสดงเนี่ยอันนี้คือผู้อำนวยการสร้างแต่เป็นคนกำหนดหลักๆนะคะ ต่อไปนะคะก็คือผู้กำกับการแสดงนะคะคนกำกับการแสดงเนี่ยหรือว่า director เนี่ยก็คือคนที่ควบคุมนักแสดงให้เขาแสดงเนี่ยได้สมบทบาทเด็กๆจะเคยเห็นว่าจะมีผู้กำกับที่อยู่หน้ากล้องอะค่ะแล้วก็สั่ง cut เนี้ยนะคะสั่ง take เนี้ยนะคะนั่นแหละเรียกว่าผู้กำกับนะคะซึ่งผู้กำกับเนี่ยค่อนข้างจะมีความยากนะคะความท้าทายเพราะว่าจะต้องดูองค์ประกอบภาพรวมฉะนั้นต้องทำการบ้านเยอะว่า ในหนึ่งเรื่องเนี่ยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงเป็นไปตามในแบบผู้กำกับต้องการไหมนะคะรวมถึงบางครั้งเนี่ยผู้กำกับเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกนักแสดงคนนี้คนนี้คนนี้เป็นบทบาทอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปผู้กำกับเวทีหรือว่า Stage Manager นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นผู้กำกับ ที่รับช่วงต่อจากผู้กำกับการแสดงผู้กำกับการแสดงเขาจะอยู่ข้างหน้าผู้กำกับเวทีเนี่ยหรือว่า Stage Manager เนี่ยเราจะใช้ในส่วนของละครเวทีนะคะซึ่ง ผู้กำกับเวทีเนี่ยจะต้องมีความรู้ในส่วนของเช่นในเวทีเวทีหนึ่งสมมติครูวุ้นยกตัวอย่างเช่นอาคารเมลี่แบบนี้นะคะจะมีทางออกซ้ายขวาถูกไหมคะซึ่งทางออกซ้ายขวาเนี่ยถ้าเด็กๆเคยเห็นเนี่ยมันจะมีประตูอยู่3ช่องถูกต้องไหมคะว่าเราสามารถออกได้3ทาง3ช่องนี้ ผู้กำกับเวทีจะต้องรู้ว่านักแสดงทุกคนที่จะต้องเดินออก stage มาเนี่ยจะต้องไปฝั่งไหนจะต้องทำอะไรจะต้องทำยังไงอยู่บนเวทีจะต้องไปยืนตรงไหนจะต้องพูดว่าอะไรถ้ายืนในตำแหน่งนี้อันนี้เนี่ยเรียกว่าผู้กำกับเวทีจะต้อง รู้ทั้งหมดนะคะสมมติว่าตัวเอกไปยืนอยู่ตรงกลางเวทีแล้วผู้กำกับเวทีจะต้องรู้ด้วยว่าไฟที่จะต้องตกลงมาที่ ตัวนักแสดงเนี่ยต้อง เป็นสีเข้มสีอ่อนบรรยากาศของบนเวทีเนี่ยจะต้องเป็นยังไง รวมถึงการปิดเปิดฉากด้วยนะคะ อันนี้ Stage Manager ต้องเป็นคนทำหน้าที่ทั้งหมดนะคะ ต่อไป Playwright นะคะ ก็คือผู้เขียนบทก็คือทำหน้าที่ง่าย ๆ เลยก็คือเขียนบท ผู้เขียนบทเนี่ยเราคิดว่าเป็น หัวใจสำคัญของการสร้างละครสักเรื่องเลย ถ้าไม่มีผู้เขียนบทสามารถทำงานต่อได้ไหม ไม่ได้ทันทีนะคะ ผู้เขียนบทเนี่ยก็จะต้องเขียนบทรวมถึงคำพูดของ ตัวแสดงว่าจะต้องพูดอะไรบ้าง เหตุการณ์ว่าจะต้องเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เขียนบทเนี่ยจะต้องอธิบายให้ละเอียด เพื่อให้ตัวแสดงเนี่ยสามารถเข้าใจแล้วก็มี inner ในการแสดงร่วมไปด้วยนะคะ ต่อไป House Manager หรือว่าผู้จัดการฝ่ายธุรการนะคะ ก็จะจัดการเกี่ยวกับธุรกิจของการแสดง เช่น สถานที่จัดการแสดงในโรงละครไหมนะคะเมลี่จัดวางบัตรที่ไหน ผู้ชมวันนี้เข้าชมกี่คน สามารถรับ โรงละครสามารถรับผู้ชมเนี่ยได้กี่คน ถ้าสมมุติว่าผู้คนมาดูเนี่ยวันนี้เยอะเลยโรงละครสามารถรับได้100มาจริงๆ150จะต้องเสริมเก้าอี้ตรงไหนยังไงเพื่อจะไม่ให้มันรบกวนคนที่มานั่งดูหลักอยู่แล้วแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของ House Manager นะคะ ต่อไปเด็กๆ น่าจะเคยได้ยินตำแหน่งนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เครื่องแต่งกายนะคะ แล้วก็แต่งหน้า costume and makeup นะคะ ก็คือ costume เนี่ยมีหน้าที่ดูว่าตัวละครตัวนี้ จะต้องไปไหน เช่นไปทะเล คุณจะให้พระเอกใส่สูทผูกไทไหมไปทะเล ถูกต้องไหมคะ มันก็จะไม่สบาย หรือว่าไปงาน gala dinner แบบนี้คุณจะให้ตัวละครใส่ อีนีบรองเท้าแตะแบบนี้เข้าไปในงานก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ รวมถึง makeup ต่างๆ จะต้องรู้ว่านักแสดงแต่งเป็นอะไร เช่น ได้รับบทบาทเป็นสิงโต จะแต่งหน้าแบบ beauty สวยงาม เขียนคิ้วเป็นธรรมชาติแบบนี้ได้ไหมก็ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือตัวละครที่จะต้อง มีการแต่งหน้าทำผมเพื่อให้มันเหมาะสมกับบทบาทนะคะ เป็นต้นเนาะ ต่อไปนะคะก็คือนักแสดงหรือว่า actor นะคะ ก็คือ หนึ่ง เราต้อง born to be แล้วล่ะ รูปร่างหน้าตาสำคัญนะคะ สมมุติว่าในเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพระเอกสูง185ส่วนสูงนะคะ84ได้ไหมก็ยังพออยู่ได้ แต่ถ้า155แบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาของนักแสดงค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ ต่อไป อันต่อไปเลยก็คือ acting สำคัญมากๆนะคะ เด็กๆน่าจะเคยเห็นว่าบางคนเนี่ยแสดงแบบแข็งมาก บางคนแสดงแบบอิน เราดูแล้วเราน้ำตาไหลเลย เพราะฉะนั้นนักแสดงก็มีส่วนสำคัญนะคะ ที่จะทำให้ละครเรื่องเรื่องนึงเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะ รวมถึงชื่อเสียงในขณะนั้นด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นนักแสดงในดวงใจเรา หรือว่ากำลัง มีชื่อเสียงในขณะนั้นอย่างเงี้ยก็ทำให้คนดูเนี่ยอยากจะเข้าไปติดตามนะคะเนาะง่ายไหมง่ายนะคะสำหรับ ฝ่ายต่างๆในการจัดทำการแสดงละครเนี่ยก็มีประมาณนี้เท่านั้นนะคะ ง่ายมากเนาะ หวังว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในช่วงที่สามารถเปิดเรียนได้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับ วันนี้สวัสดีค่ะ